เราไม่มีเงินสดเราจะใช้บัตรเครดิตรับบัตรเครดิตใช่ไหมคะ <laughs> เช้านี้ที่หลีเป๊ะค่ะทุกคนข้าวใบไม้ไปไหน นี่น้องเอาเงินมาซื้อหมูปิ้งนะคะ นี่นะคะ อาหารหมาทุกวัน You too. อันนี้หมาที่บ้านหรือเปล่า I remember you. Okay, I miss you too. มาตอนเช้านะคะ ก่อนที่เราจะไปหาคุณจูนเราไปกินนี่ก่อนหมูปิ้ง เราไม่มีเงินสดเราจะใช้บัตรเครดิตรับบัตรเครดิตใช่ไหมคะ <laughs> หมูปิ้งไม้ละสิบนะคะข้าวเหนียวห่อละสิบเช้านี้ที่หลีเป๊ะค่ะทุกคน โดยปกตินะคะ ทุกๆเช้าเวลาที่คุณจูนกับคุณคริสเตียโนออกมาให้อาหารหมาจรเนี่ยเขาก็จะมาที่เส้นทางนี้หมาก็จะจำเสียงรถได้ แล้วก็เขาก็จะวิ่งมารวมกันที่นี่เป็นจุดรวมพลที่สำนักสงฆ์หาญทะเลที่เกาะหลีเป๊ะนะคะค่ะผ่านมาก็เห็นหมาพอสมควรนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเช้านี้เราจะได้เจอกี่ตัว ข้าบใบไม้ไปไหน หนูคาบใบไม้ไปไหนลูก นี่น้องเอาเงินมาซื้อหมูปิ้งนะคะอุ้ยคือขนนุ่มมาก อันนี้เป็นหมาของ Family Bungalow นะคะ เป็นหมาของคุณจูนแล้วก็คุณคริสเตียโน ตัวแต่ตัวโตมากเลย น่ารักมากเลย ขี้อ้อนมาก เป็นมิตรมากนะคะ ใครที่แบบว่า ชอบน้องหมาก็มาที่นี่ได้ คุณคริสเตียโนนะคะ ก็จะเตรียม อาหารเตรียมน้ำไปให้กับน้องหมาจร แต่วันนี้คุณจูนปวดหัวไม่ได้ไปกับเรา อันนี้เป็นเป็นหมาจรที่เขาไปช่วยมาเหมือนกันอยู่ที่โซนที่เขาไปให้อาหารนะคะ คือสวยมากทุกคน หมาเป็นเครื่องรีแลกซ์สำหรับเรา <laughs> อันนี้คืออาหารนะคะ เป็นสต็อกอาหารของคุณจูนแล้วก็คุณคริสเตียโน นี่เป็น safe pack หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลืออีกสิบห้าวันก็จะสิ้นเดือน ไม่รู้ว่าอาหารจะพอไหมสำหรับหมากว่าห้าสิบตัวที่ที่ที่โซนเฉพาะโซนนี้ที่เขาไปช่วยนะคะ ห้าสิบตัว นี่นะคะ อาหารหมาทุกวัน อาหารเม็ด แล้วก็ช่วงเย็นๆ ช่วงบ่ายๆเขาก็จะเอาข้าวนะคะคลุกไก่อาหารเนี่ยไปให้ไปให้น้องเนาะไปโอเค let's go มาดูซิว่าพวกเขาจะจำเสียงรถได้ไหมนะคะ You too. อันนี้หมาที่บ้านหรือเปล่า How many dogs here?
Here around twenty.
มีหมาประมาณ
Here five,
ยี่สิบตัว
here seven.
Look like uh, she don't don't hurt.
No, the vet come to check here
อ่า
last week and she say it's better if we bring the dog in the mainland. She say if, because before was more big.
Slim.
She say if uh, it's like this, not more big,
อ่า อ่า
it's not uh, dangerous.
no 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 problem.
Uh,
อ่า
yeah.
Who gonna take her there? Are you?
Yeah, we put in the cage,
อ่า อ่าฮะ
speedboat,
อ่า
and then we, we rent a private, a private minivan to go in Trang,
โอเค
because our, our clinic is in Trang.
ถ้าน้องหมาป่วยก็จะมีค่าเรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมกรงด้วยนะคะ ไปไปที่ฝั่ง แล้วเขาก็จะเช่ารถนะคะ เพื่อที่จะพาหมาเนี่ยไปที่ตรัง เพื่อที่จะไปคลินิกสัตว์นะคะ ไปเช็คร่างกาย Ah, I remember you. สัปดาห์ละครั้งสำหรับข้าวกับไก่ช่วงบ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าใน หก วันน้องๆจะได้กินแค่อาหารเม็ดแค่มื้อเช้า คือแต่ก่อนพวกเขาก็จะได้กินแบบสองมื้ออยู่ แต่ว่าอาหารมันบ่เพียงพอ อันนี้แค่โซนหนึ่งเท่านั้นทุกคน หมาจากวัด หมาจากรีสอร์ทร้างนะคะ ก็จะมากินข้าวที่นี่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่น้องหมามากินข้าวนะคะ โอเค I miss you too.
Here, here around uh, twenty. The temple
อ่าฮะ
around twenty. Power station around twenty. And we give the food from here to the power station.
โซน
I give the food every week, and uh, every, every week we give the food here every day, and the power station every, I bring the food twenty kilo every week.
ที่นี่ให้ทุกวันแต่ว่าที่โซนโรงงานโรงงานไฟฟ้ากับโรงงานขยะเนี่ยอีก ยี่สิบ ตัวให้ให้ทุกๆสัปดาห์นะคะ มีหมา homeless บนเกาะ <laughs> ประมาณ สี่ร้อย ตัวค่ะทุกคน แต่ว่าช่วยได้จริงๆก็นี่นี่นี่แหละ บวกค่าขนส่งนะคะ ถ้าอาหารเนี่ยคือ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แต่ทีนี้เพจ Kethy and George เนี่ยก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะส่งอาหารมาให้น้องหมาที่เกาะเนี่ย เราร่วมมือกับทางหนึ่งธิดาคาโก้นะคะ ซึ่งเป็นคาโก้ในการจะส่งสินค้าที่หลีเป๊ะเนี่ย ก็คือคุยกับทางเจ้าของคาโก้แล้วว่าเขาก็อยากจะช่วยน้องหมา แล้วก็อยากช่วยคุณจูนแล้วก็คุณคริสเตียโนด้วยก็เลยจะไม่คิดค่าขนส่งในส่วนของอาหารสุนัขที่ส่งมาจากแฟนเพจ Kethy and George นะคะ ส่งมาที่คาโก้บนฝั่งที่ปากบาราได้เลย เขาก็จะขนมาให้ที่หลีเป๊ะมาถึงหน้าบ้านของคุณจูนและคุณคริสเตียโนเขาก็จะเอาอาหารมาให้เหมือนที่เราเห็นในวันนี้ รับหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด อาหารกระป๋อง อาหารอะไรปกติเนี่ย ถ้า ยี่สิบ กิโลอาหารสุนัขเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทในค่าขนส่ง แต่อันนี้หนึ่งธิดาคาโก้คือช่วยไม่คิดตังค์สักบาทนะคะ ให้เป็นอาหารเพียวๆมาถึงหน้าบ้านเลย เพราะตอนนี้อาหารก็ขาดแคลนก่อนที่คุณจูนกับคุณคริสเตียโนจะมาทำการให้อาหารหมาเนี่ยนะคะ ก็คือสงสารแหละคนรักหมาก็จะเข้าใจ เขาให้อาหารที่นี่มากว่า สอง ปีแล้วนะคะ แต่ก่อนเนี่ยคือนักท่องเที่ยวเยอะที่หลีเป๊ะ แล้วก็ น้องหมาจะกินตามเนี่ยค่ะในป่าในเศษอาหารเหลือที่หล่น หรือว่านักท่องเที่ยวเขาก็แบบซื้อหมูปิ้งซื้ออะไรให้บ้าง แต่ตอนนี้คือมันไม่มีนักท่องเที่ยวด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีใครอยากจะแบบพูดคุยกับหมาจรเนาะเขาก็กลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาเนื่องจากว่าเขาอยู่ที่ไทยมานาน แล้วก็ให้อาหารสุนัขมาบ่อยๆนะคะเขาก็เลยให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ก็คือให้เป็นจุดไม่ได้แบบให้แบบเรี่ยราดหรือว่าสร้างความสกปรกนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเขาก็จะเก็บถังเก็บอะไรไปด้วย แล้วก็มาล้างถังล้างอะไรให้น้องหมาด้วย เพราะฉะนั้นอาหารของคุณผู้ชมจะมาถึงน้องแน่นอนเนี่ยนอกจากอาหารเราก็ดูแลเรื่องหมาที่เจ็บป่วยด้วยทุนทรัพย์ของตัวเองด้วยนะคะ ก็คือเอาหมาไปที่เกาะไปหาหมอไปอะไร บางคนมาเที่ยวที่หลีเป๊ะก็อาจจะเห็นน้ำทะเลสวยๆ น้ำทะเลงามๆ แต่ว่าที่นี่ก็ยังมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นน้ำใจที่ช่วยเพื่อนร่วมโลกแล้วเราจะช่วยกันยังไง วันนี้เราไม่ได้พามาดูแค่น้ำทะเลสวยๆ เราพามาดูอีกมุมหนึ่งที่มีความเมตตาต่อสัตว์ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ เพราะว่าทางนู้นเราก็เข้าใจเนาะ เวลาที่เราเอาอาหารไปให้หมา มันน่ารักมากเลยทุกคน เข้าวงการนี้เข้าแล้วออกยากมาก มีคนที่อยากช่วยน้องหมาหลายๆคนที่เขาไม่มีทุนทรัพย์ที่จะซื้ออาหารสุนัขแบบนี้ไปให้หมา เขาก็จะมาขอที่บ้านของคุณคริสเตียโน่เพื่อเอาไปให้หมาตามจุดต่างๆ คือช่วยกัน คือก็ช่วยช่วยได้เท่านั้น เพราะว่าอาหารลำพังเฉพาะจุดที่คุณคริสเตียโน่และคุณจูนเอาเอามาให้เนี่ยก็ก็เหลือน้อยเต็มทีนะคะ ทุกคน สามร้อยโลต่อหนึ่งเดือน ปกติเวลาที่เราจะช่วยหมา เราก็จะแบบเออของถึงไหมเงินเราถึงไหม <laughs> แต่ที่นี่นะคะ นอกจากเงินคุณจะถึงแล้วก็คือจะบอกว่า <laughs> เงินเกินออกมาด้วย ถ้าฝนตกก็จะเข้าไปอยู่ในบ้านร้าง แต่ว่าคุณคริสเตียโน่ก็คือไม่ไม่ใช่แค่เอามาให้แล้วก็ไปนะ เขาก็จะมาดูด้วยถ้าวันไหนที่ที่รีสอร์ทของเขาไม่มีลูกค้าก็ไม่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 มีลูกค้ามากหรือลูกค้าไปเที่ยวไปอะไรแล้วเขาก็จะมามาเช็ค
สวัสดีค่ะ จูนนะคะเอ่ออยู่ที่ทำงานอยู่ที่ Family สองเกาะหลีเป๊ะได้ทำงานกับโครงการของ Kethy and George มันได้ทำร่วมกันแล้วก็มีเพจด้วยตอนนี้ก็คือเป็นแมวแมวหมาที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ หรือว่าจะเป็นติดตามที่เพจ Facebook ของคริสเตียโนหลีเป๊ะหรือว่าของจูนจูนจูนค่ะเป็นเป็นเฟซของหนูเอง แต่ว่าจะเป็นติดตามทางเพจจะดีกว่าค่ะ พอดีลงจะลงที่เพจเอ่อจะลงที่เพจบ่อยกว่า
สวัสดีครับเอ่ออันนี้ผมคุณโจนะครับจากหนึ่งธิดาคาโก้เห็นปัญหาเรื่องสุนัขจรจัดของที่เกาะหลีเป๊ะเป็นปัญหาสะสมมานานแล้วเราก็ทำธุรกิจอยู่ที่นี่ก็ ห้าหก ปีแล้วคิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาก็เรื่องของน้องหมาก็มีปัญหามากยังไงก็ทางเรายินดีที่จะขนส่งอาหารสุนัขมาให้ทางคุณจูนโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเพื่อช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับให้ปัญหาเนี้ยได้บรรเทาลงไปบ้าง น้องหมาเองก็จะได้มีชีวิตอยู่แบบแบบที่เขาควรจะเป็น ไม่ใช่อยู่แต่ข้างถนนแล้วก็มีแต่คนรังเกียจยังไงฝากไว้ด้วยนะครับยังไงช่วยๆกัน ขอบคุณครับ ขนมาแล้วก็เอาไปไว้ที่คุณจูนให้ได้เลยก็คือขนส่งถึงที่ทั้งเรือลำใหญ่แล้วก็เรือเล็กที่ไปเอาจากหาดแล้วก็พอถึงหาดเสร็จก็ใส่รถสามล้อพ่วงไปส่ง ทั้งสามขั้นตอนนี้ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ใช้แรงงานคนเยอะนิดนึงแต่ว่าทางเราเองก็ทำงานด้านนี้อยู่แล้วสัปดาห์หนึ่งเรือเราก็วิ่งสี่วัน มันสามารถที่จะตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้ก็สามารถทำให้ได้ครับไม่มีปัญหา เดือนหนึ่งถ้ามันเยอะเราก็จะเก็บสต็อกไว้ด้านบน แล้วก็จะค่อยๆทยอยส่งลงมาเพื่อให้ทางนี้ได้ใช้แบบ เพียงพอถ้ามันไม่พอก็เอาลงมาเพิ่มให้ได้
นี่มีภาพเข้าไปติดตาม
<chuckles>
กิจกรรมของเขาได้เลยว่าเขาเอาอาหารไปให้น้องหมาถึงที่กันจริงๆก็ขับรถไปทุกเช้าเป็นเป็นรูทีนเป็นประจำทุกเช้าเลย
พร้อมน้ำ สาม ขวด เปลี่ยน
น้ำสามขวดเอาไปเปลี่ยนให้มาด้วย
<chuckles> เปลี่ยน เปลี่ยนทุกวัน บางทีเหมือนมีคนเอาข้าวมาให้กินน่ะ
อืม
น้ำก็สกปรก
วันนี้น้ำหมดอีก
ค่ะ
อือฮึ
ผมลืมผมไปขอน้ำที่ garden.
ยิ่งอากาศร้อน สสาม สาม หนูจะเอาไปวันละ สาม ขวด เปลี่ยนบางทีก็กินไม่หมด
อืม
บางทีก็หมดไม่เหลือเอาไปให้
อืม
Yeah, but here is very hot.
อืม
ใช่
Better if we change the water every day.
อืม
Yeah.
อืม
เมื่อเราพูดถึงเรื่องของสุนัขที่หลีเป๊ะแล้วนะคะเราพาทุกคนไปชมแล้วเราก็เลย เราสามคนแล้วก็สี่คนกับพี่โจที่เป็น ผู้ประกอบการนะคะด้านคาโก้การนำสินค้าต่างๆเข้ามาที่เกาะหลีเป๊ะเนี่ยก็คือหนึ่ง หนึ่งกิโลก็คือจะประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อสินค้านะคะทีนี้เรื่องของโครงการอาหารหมาที่หลีเป๊ะเผื่อเพื่อนๆหรือว่าชาวเพจท่านใดอยากจะช่วยในการที่จะมอบอาหารมาให้น้องหมาที่นี่ก็คือทางหนึ่งธิดาคาโก้เนี่ยเขาก็จะยกเว้นเรื่องของค่าขนส่งให้นะคะก็คือส่งมาเถอะส่งมาที่คาโก้ได้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่ให้นะคะก็เขียนจากหน้าซองว่าโครงการช่วยหมาที่หลีเป๊ะนะคะที่ทางเพจ Kethy and George ร่วมกับทาง Family สองหลีเป๊ะนะคะคุณจูนแล้วก็คุณคริสเตียโน่แล้วก็ทางหนึ่งธิดาคาโก้ก็คือจะช่วยกันนำอาหารมาให้กับน้องๆที่นี่แล้วก็คุณจูนคุณคริสเตียโน่ก็จะเป็นคนนำอาหารเหล่านี้ไปให้น้องหมาอีกนะคะทอดหนึ่งเพื่อที่จะช่วยกันเพราะว่าถ้าทั้งสองท่านทั้งทำ รีสอร์ทด้วยทั้งตอนเช้าปลีกปลีกเวลาไปไปให้หมาเพราะว่ารักแหละรักเหมือนกัน <laughs> เราก็ทั้งถ่ายถ่ายคลิปแล้วก็ไปช่วยน้องหมาตามกองขยะต่างๆก็คือ feeling เดียวกันก็คือเข้าใจนะคะก็เลยถ้ามีอะไรที่เป็นไปได้ก็คืออยากอยากจะช่วยกันตรงนี้เผื่อเพื่อนๆท่านใดที่เป็นอ่า dog lover <laughs> ด้วยกันอยากจะช่วยนะคะสงเคราะห์เรื่องของอาหารอ่าสะดวกเป็นสั่ง แล้วมาส่งได้เลยนะคะจะสั่งในออนไลน์ต่างๆมาส่งที่คาโก้ของหนึ่งธิดาได้แล้วเขาจะนำมาส่งให้ที่เกาะหลีเป๊ะได้เลยนะคะถ้าไม่สะดวกที่ส่งของมาส่งเป็นตังมาแล้วให้เราสั่งให้ได้ไหม เพราะว่าจะมีเคสแบบนี้เหมือนกันในในเพจ Kethy and George ก็คือเป็นบัญชีของคุณคริสเตียโน่นะคะ ก็คือสามารถที่จะโอนค่าอาหารสุนัขเข้ามาได้เลย แล้วก็แปะสลิปด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางที่เราจะช่วยน้องหมาด้วยกัน คือแต่ละตัวคือน่ารักมาก แล้วเขาแบบแสนรู้มากนะคะ เมื่อเขาอิ่มเขาก็ไม่ไปทำร้ายใคร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทั้งสองท่านไม่ใช่แค่การไปให้อาหารสุนัข บางคนบอกว่า อ้าว เมื่อหมาจรมันไปกัดคนล่ะ แล้วใครเป็นเจ้าของโน่นนั่นนี่ เราเอาน้องให้รอดก่อนนะคะ ตอนแรกคือน้องต้องมีอาหารกินก่อน แล้วก็สองก็คือเวลาป่วย ท่านทั้งสองก็คือเป็นคนที่พาหมาไปรักษาถึงถึงบนฝั่งเลยนะคะ ก็คือไม่ใช่แค่ให้อาหารอย่างเดียว รักษาซื้อยากำจัดเห็บหมัด และที่สำคัญคือทำหมันด้วย คือพยายามตะล่อมตะล่อมให้อาหาร แล้วก็ทำหมันจับทำหมันทำหมันไปด้วย อันนี้คือเรื่องที่ครอบคลุมต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลย ไม่ใช่แค่ให้อาหารให้น้องมีชีวิตรอดอย่างเดียวนะคะ เป็นงานที่หนักเหมือนกันนะคุณจุน <laughs> เราทำหมันไปสองตัวเราเหนื่อยมาก
ถ้าว่าเอ่อให้อาหารไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าว่าจับทำหมันกับรักษาจะหนักอืม
อืม อืม
หนักเรื่องค่าใช้จ่าย
ใช่
<laughs> ตั้งแต่
การเดินทาง
ใช่การเดินทางลำบากต้องเหมารถไปส่งถ้าว่าเคสเบาๆหน่อยก็จะอยู่ที่ละงูถ้าว่าเคสหนักๆหน่อยก็จะส่งไปที่ตรังเราต้องเหมารถไปขาละพันห้า
And we have uh, the Facebook page that is uh, called uh, Family Song Koh Lipe is the page of the resort, and we have another page that uh, is called uh, Cats and Dog Family Song Koh Lipe. You can follow us, and uh, we need uh, people help us with some donation, because uh, every month we buy a lot of medicine and a lot of food uh, to give uh, to the dog near our resort, in the temple, in the power station, and uh, now we give the food to the other people in, uh, in Walking Street and around Lipe. And there are a lot of dog uh, in the street here in Koh Lipe, and so we need a big help. <laughs>